หลายคนคงเคยสงสัยว่าเวลาเราจะตั้ง bitrate ในเจ้าตัวโปรแกรม OBS เนี่ยเราควรจะตั้งเท่าไหร่ดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาคุยถึงเรื่องไอ้เจ้าตัว bitrate ในเจ้าตัวโปรแกรม OBS กันนะครับว่าเราควรจะตั้งเท่าไหร่ดี เบื้องต้นเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนๆจะสตรีมเนี่ยจะสตรีมไปที่ไหนจะสตรีมไปที่เอ่อ Facebook หรือว่าไป Youtube นะครับเพราะว่า bitrate แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูของ Facebook ก่อนว่ามันมี bitrate เท่าไหร่นะครับเบื้องต้นให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google ก่อนนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะพิมพ์คำว่า Facebook นะครับ Facebook bitrate นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาตรงที่ลิงก์แรกตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ช่วยเหลือ Facebook นะครับแป๊บนึงครับเน็ตช้านิดนึงวันนี้อ่าเนี่ยครับเว็บไซต์นี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ศูนย์ช่วยเหลือของ Facebook นะครับ bitrate ที่เหมาะสมนะครับมันจะมีอะไรบ้างเพื่อนๆมาดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับว่า เขาจะมีขนาดกำหนดให้สมมุติว่าเพื่อนๆสตรีมไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec ใช่ไหมครับ bitrate ที่เหมาะสมก็คือตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย จนถึง เก้าพัน ประมาณนี้อยู่ในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครเน็ตไม่แรงก็อาจจะใช้สัก สี่พันห้าร้อย แบบนี้ก็ได้หรือว่าใครเน็ตแรงๆหน่อยก็อาจจะดันไปที่ เก้าพัน เลยนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมนะครับผมจะใช้ประมาณ หกพัน นะครับก็กลางๆนะครับเนาะ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเราอีกทีนึงนะฮะถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ขนาด สามสิบ เฟรม per sec เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน ถึง หกพัน นะครับสำหรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย หกสิบ เฟรมนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หกพัน นะครับแล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม per sec เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับแล้วก็อันสุดเอ่ออันรองสุดท้ายเนี่ยเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นี่จะอยู่ หกร้อย ถึง สองพัน นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ สามร้อยหกสิบ พี เนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่ หกร้อย ถึง สองพัน นะครับดูดีๆนะครับว่าอันเนี้ยมันจะเป็น เค บี นะครับมันจะเป็นกิโลบิต per second เห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดหน้าจอ OBS ดูเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ สมมุติว่าเพื่อนๆสตรีมไปนะครับอันนี้ผมอัดหน้าจอไปด้วยเพื่อนๆมาที่ setting ตรงนี้ output ตรงนี้ใช่ไหมครับสตรีมเนี่ยของผมจะใช้อยู่ หกพัน นะครับก็ถ้าเพื่อนๆสตรีมไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมครับ สี่พันห้าร้อย จนถึง เก้าพัน ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆก็เลือกมาใส่ตรงนี้ได้เลย นะฮะของผมเนี่ยใส่ประมาณกลางๆนะครับก็ประมาณสัก หกพัน เหลือๆครับเหลือๆเนาะไม่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ bitrate เป็นหมื่นนะครับเพราะว่าช่วงของ Facebook เนี่ยมันรับได้แค่ สี่พันห้าร้อย ถึง เก้าพัน เองใส่เยอะไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะฮะเนาะ ส่วน Record ของผมปกติแล้ว Record เนี่ยผม Record ลงในเครื่องนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะฮะใครจะกำหนดมากกว่านี้ก็ได้ หมื่นห้าพัน สองหมื่น ก็ก็ได้นะครับ แต่ว่ายิ่ง bitrate เนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ในการเก็บไฟล์ข้อมูลวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะใช้พื้นที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยพื้นที่ของเราเหลือน้อย เราไปตั้ง bitrate สองหมื่น แบบนี้ครับก็อาจได้แป๊บเดียวก็เต็มนะครับเนาะแต่ว่าถ้าใครมีพื้นที่ไม่จำกัด หรือว่ามีพื้นที่ที่เยอะอยากได้คุณภาพสูงๆแบบนี้ครับก็สามารถตั้ง bitrate สูงๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น bitrate ในส่วนของ Facebook นะฮะเนี่ยฮะ bitrate ในส่วนของ Facebook เดี๋ยวเรามาดู bitrate ในส่วนของ Youtube กันนะครับ เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Youtube นะครับอ่า Youtube bitrate อ่า Youtube bitrate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์แรกตรงนี้เลยครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ต่างกันนะครับเพื่อนๆอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ อัตรา bitrate กดเข้าไปนี่ปั๊บจะอยู่ตรงนี้ ของ Youtube เนี่ย หน่วยมันต่างกันนะครับเพื่อนๆ ของ Youtube เนี่ยจะเป็นหน่วย เอ็ม บี พี เอส นะครับ ก็คือ Megabit per second นั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ของ Facebook ใช่ไหม Facebook มันจะเป็น กิโลบิต per second ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแปลงนะครับ ว่ามันจะแปลงได้อย่างไรนะฮะเนี่ยให้ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเป็น Youtube นะครับ Youtube เนี่ยถ้าเป็น แปด เค เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ เมกะบิต per second นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่นิยมใช้เอ่อบ่อยๆเลย เวลาเราสตรีมของเอ่อ Youtube เนี่ยเราก็จะใช้ตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตรงนี้ครับ อันนี้อัตรา bitrate แล้วก็เฟรมมาตรฐานนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ เฟรมนะครับเขาก็จะใช้ประมาณ แปด เมกะบิต หรือว่า ห้า เมกะบิตนะครับ ในส่วนของ เจ็ดสองศูนย์ แต่ว่าถ้าเป็น bitrate เอ่อ frame rate ที่สูงๆ เช่น สี่สิบแปด ห้าสิบ หรือ หกสิบ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้อยู่ที่ สิบสอง ถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยเขาจะใช้ สิบสอง เมกะบิต per second แล้วก็เอ่อถ้าเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เขาก็จะใช้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมกะบิต per second ต่างกันนะครับ ในส่วนของ Youtube นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราสตรีมไปเนี่ย frame rate เท่าไหร่นะครับ ถ้า frame rate ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยเรามาใช้ช่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น frame rate ตั้งแต่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยให้เรามาใช้ช่องนี้นะครับ เราจะได้กำหนดค่าอัตรา bitrate เนี่ยให้เหมาะสมได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะแปลงใช่ไหมครับ สมมุติว่าในใน OBS ตรงนี้นะครับ มันเป็นหน่วยมันเป็นนี่ Kilobit per second ใช่ไหมครับ แต่ว่า <laughs> Youtube กำหนดมาเป็น megabit per second เราจะแปลงยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์เข้าไป Google ตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยฮะพิมพ์คำว่า kilobit per second to megabit per second เข้าไปปั๊บกดเข้าไปแล้วก็กดตรงที่รูปภาพตรงนี้นะฮะมันจะเข้ามาสู่หน้านี้เพื่อนๆเลือกรูปแรกตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างดูง่ายนะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูให้นี่นะครับ ตารางนะครับง่ายๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ หนึ่งพัน kilobit per second มันเท่ากับหนึ่ง megabit per second นะครับ หรือว่าหนึ่ง kilobit per second เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง megabit per second นั่นเองนะครับ ดูตารางด้านง่ายดูตารางง่ายๆด้านล่างนะครับหนึ่ง megabit per second เท่ากับ หนึ่งพัน kilobit per second เห็นไหมครับ แบบนี้จะดูง่ายนะครับ ตีเป็นตัวเลขถ้วนๆเลยนะครับ สมมติว่า YouTube มันต้องการอยู่เอ่อยี่สิบห้า เฟรมใช่ไหมครับ มันต้องการอยู่ห้า megabit per second ก็คือตัวนี้เราจะต้องใส่ใน OBS เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ต้องใส่ ห้าพัน ใช่ไหมครับ ห้าพัน kilobit per second นี่ง่ายๆเลยนะครับ อย่างนี่นี่นี่อย่าง YouTube อ่ะตอนนี้ตอนนี้ถ้า หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหมครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้ ถ้า ยี่สิบห้า เฟรมหรือว่า สามสิบ เฟรมเนี่ยมันจะใช้อยู่แปด megabit per second ก็คือ แปดพันนั่นเองนะครับ แปดพัน kilobit per second นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็น ห้าสิบ เฟรมหรือ หกสิบ เฟรมเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ที่ สิบสอง megabit per second หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน kilobit per second นั่นเองนะครับ ดูตัวเลขง่ายๆแค่นี้นะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการคำนวณและวิธีการใส่ bitrate ในเจ้าตัวโปรแกรม OBS ให้มันเหมาะสมทั้งแพลตฟอร์มของ Facebook แล้วก็แพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวนะครับผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปละครับ